สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PBD Story วันนี้ผมก็จะพามาชมนะครับวิธีการหา mark balancer นะครับ ในกรณีที่เป็นแบบผมก็คือ ข้อเหวี่ยงไปทำชักมานะครับ แล้วทีนี้ ก็ ไอตัวฟันตัวเฟืองตัวเนี้ย mark มันเพี้ยนไปแล้วนะครับ ก็คือตอนที่เขาถอดออกมาแล้วเขาใส่กลับเข้าไปอ่ะ มันเกิดการเพี้ยนของ mark นะครับ ซึ่งโรงกลึงเขาบอกผมมาประมาณนี้นะครับแต่ผมจะมาเล่าให้ฟังก็คือ เราจะต้อง ให้ balancer นะครับ กับข้อเหวี่ยงนะ นี่ข้อเหวี่ยงเนี่ย ผมจะอธิบายให้ฟังก่อน โรงกลึงเขาบอกให้ผมอะ ใส่ balancer นะครับ กับตรงตับเป็ดตรงเนี้ยด้านหนาเห็นไหมตับเป็ดมันจะมีด้านบางกับด้านหนาใช่ไหมครับด้านหนาเนี่ยมันจะมีระยะเห็นไหมจากตรงนี้ไปถึงตรงเนี้ย ให้หากึ่งกลางนะครับ แล้วให้ไอตัวเนี่ย ไอตัวลูกตุ้มของ balancer เนี่ยก็อยู่ตรงกลางเหมือนกันนะครับ ให้มันขบกันตรงกลางเหมือนกัน ซึ่งเราจะหาวิธี เราจะหายังไงนะครับ ให้มันอยู่กึ่งกลางนะครับ โอเคครับมาครับผมจะมาบอกวิธีที่ผมหานะ อันนี้คือประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ ไม่ใช่ mark เดิมโรงงานนะ ผิดถูกยังไงก็เพื่อนๆก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ แต่ก็ย้ำไว้ก่อนว่านี่คือประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ เอามาแบ่งปัน เอามาแชร์กัน ซึ่งผมทำวิธีนี้แล้วมันใช้ได้นะครับ เครื่องไม่สั่นนะครับ โอเคครับ ก็คือ เราจะทำการ นี่ดึงก้านสูบเนี่ย ขึ้นมาให้เรารู้สึกว่ามันตรงที่สุดนะครับ ให้มันตรงที่สุดเลย เราจะห้อยไว้อย่างนี้ ให้มันได้ตรงที่สุด แล้วเราก็ หงายขึ้นนะครับ แล้วเราก็หาดูว่าเราจะเอาเหล็กเหล็กเล็กๆนะครับ เอามาลองดูว่า ร่องหรือฟันตัวไหนที่มันค่อนข้างจะตรงกับ ก้านสูบนะครับ ที่มันตรงกันเด๊ะเลยอะครับ ถ้าเป็นก้านตัวนี้เอาเป็นเฟืองตัวนี้เห็นไหมเราต้องเวลาเราเทียบอะเราก็ให้เป็นตามองศาของฟันด้วยนะครับ ก็จะประมาณ นี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะอยู่อย่างนี้นะ หรือถ้าเป็นตัวนี้ก็จะเอียงอย่างนี้นะครับ ซึ่งมันไม่ได้ ซึ่งอันเนี้ยตรงสุดแล้ว ตรงร่องตรงเนี้ยค่อนข้างจะตรงสุดแล้วนะครับ นี่เห็นไหม โอเค ทีนี้เราก็จะ mark ไว้นะครับ สิ่งที่ต้องมีก็คือจะเป็นปากกา marker นะครับ หรือจะเป็น liquid ก็ได้นะครับ แล้วก็ขีดเอาไว้เลยนะครับ ซึ่งผมขีดไว้แล้วนี้คือ mark และก็ทีนี้ เรานับฟันนะครับ จาก mark ตรงเนี้ย จาก mark ที่เราขีดไว้เนี่ยเรานับฟันว่าทั้งหมดเนี่ยมันได้กี่ฟัน แล้วเราเอาจำนวนฟันมาหาร2นะครับ ซึ่ง ผมได้มา 43 ฟันนะครับ ผมนับแล้วได้ 43 ฟัน ซึ่งถ้าเราเอา 43 ฟันมาหาร2มันจะเป็นเศษนะครับ มันจะเหลือเศษ แต่เราต้องการเป๊ะๆ เราต้องหักไป1นะครับ เราต้อง จาก 43 หักเป็น 42 นะครับ แล้วก็ไปหาร 2 แล้วก็มาบวก 1 มันจะได้เท่ากับ 22 ฟันนะครับ 22 ฟันนี่ก็คือจะเป็นฟันที่อยู่ตรงกลางพอดีเลย ก็เราจะนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22นี่นะครับ ฟันที่22ก็คือกึ่งกลางนะครับ ของตัว ตับเป็ดตัวนี้นะครับ นี่คือวิธีแบบคร่าวๆนะครับ นี่คือวิธีแบบยังไงเขาเรียกว่าเป็นการกะเอานะครับคาดคะเนเอาคาดเคลื่อนนิดๆหน่อยๆได้นะครับ ซึ่งพอตัวนี้จบ ปุ๊บ เราจะมาหาตัวที่ balancer ต่อนะครับ balancer นี่เห็นไหม ตัวช่วยเราก็จะเป็น เหล็ก ยาวๆตรงๆเหมือนกันนะครับ ก็คือตัวนี้ผมจะทาบไว้อย่างนี้นะ ผมจะเอาเหล็กตัวเนี้ย มาตัดจุดเห็นไหมเห็นเหลี่ยมตรงนี้ไหม ไอ้ตรงแหลมๆตรงเนี้ยเราจะเอาเหล็กมาทาบทั้งสองข้างเลย แล้วก็จะพลิกนะครับ พลิกปุ๊บ พอพลิกแล้วเราก็จะต้องมาดูนะครับ มาเล็ง ว่า ฟันตัวไหนนะครับที่มันตรงกับเหล็ก ทั้งสองข้าง มันไม่โฟกัสเนาะ ไม่รู้จะเห็นกันไหม โอ้ยโฟกัสสิวะ นี่เห็นไหม อันนี้อาจจะเบลอๆหน่อยนะครับ อาจจะเบลอๆหน่อย นี่ เห็นไหม ก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับ กับตัวนี้ ที่ผมขีดไว้เห็นไหมจะเป็นขีดดำๆเนี่ย ตรงกันนะครับ แล้วก็ขีด mark ไว้นะครับ เมื่อเราได้แล้วนะ เราจะหากึ่งกลางของตัวนี้กัน แล้วก็จะนับ เป็นคู่แบบนี้ไปเลยนะครับ นับไป ถบไปเรื่อยๆ แบบว่านับขยับไปเรื่อยๆแบบนี้เลย ทั้งสองข้างเลยก็คือจะเป็น1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ จะเป็นฟันที่9นะแล้วก็ mark ไว้ คราวนี้ครับ ไอตัวเห็นไหมตัวแกนตรงกลางเนี่ย balancer ตัวนี้ของผมอะ่ะมันทำการเชื่อมมาแล้วนะครับ เพราะว่าไอตัว ยางลูกยางตรงเนี้ยมันแตกนะครับ มันเป็นพลาสติกสีดำๆนะครับ แตกไปนะครับ ซึ่งถ้าเราไม่ใส่อ่ะมันจะหมุนฟรีได้เลย ซึ่งมันใช้ไม่ได้นะครับ ผมก็เลยไปเชื่อมซะเลย เชื่อมปิดได้นะครับทำไมถึงผมถึงเชื่อม ก็เพราะว่า ราคาของเจ้าตัว balancer เนี่ยมันแพงนะครับ ของมือหนึ่งมันแพง เสร็จมือสองผมก็ หาไม่ได้นะครับ หาไม่เจอ ทีนี้ผมก็เลยเชื่อมก็เลยปิดจบปัญหามันนะครับ ซึ่งใช้ได้เหมือนกันนะครับ ไม่สั่นนะครับ สั่นอาจจะสั่นน้อย หรืออาจจะสั่นกว่าเครื่องเดิมนิดหน่อยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการสั่นที่รับได้นะครับ ไม่ได้แย่มากเลย ใช้ได้เหมือนกัน แต่จะส่งผลเสียอะไรกับเครื่องไหมอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับ แต่ผมใช้มาแล้วมันก็ไม่เกิดปัญหาอะไรนะครับ ยังไม่เจอปัญหาอะไร แต่ที่เจอก็คือตัวนี้เห็นไหม ไอตัวแกนตัวนี้กับฟันตัวเนี้ยมันแยกออกจากกันนะครับ ซึ่งตัวสลักตรงนี้เห็นไหมมันเหมือน มันบิด เหมือนไอตัวแกนตัวเนี้ย ไอตัวตรงกลางเนี่ยมันคือแกนของไอตัวตับตัวเล็กเนี่ย เหมือนมันบิดไปทางซ้ายนะครับ เหมือนมันบิดไปทางซ้าย ซึ่งทีนี้มันก็ทำมันอาจจะทำให้ เพี้ยนได้นะครับ ถ้าเราตั้งอย่างเงี้ย เราต้องตั้ง เดี๋ยวผม มาบอกอีกทีนึงดีกว่าเดี๋ยวเอาให้เข้าใจก่อน อาจจะดูงงๆนะครับ นี่เมื่อเรา หา mark ทั้งสองได้แล้วนะ เมื่อเราหา mark ทั้งสองได้แล้วเมื่อกี้อยู่ตรงนี้นะ เมื่อเราหา mark ทั้งสองได้แล้ว เรา <coughs> มาประกบกันครับ <coughs> เมื่อเราประกบกันเห็นไหม mark สองอันเนี้ยมันไม่ตรงร่องฟันกันนะครับ ทีนี้ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะ ใส่ขึ้นหรือว่าใส่ลงเยื้องลงนะครับก็คือดูจากตัวนี้เลยนะ ไอตัวเนี้ย มันบิดไปทางลงนะครับเราก็เอากลับมานะครับให้มันเป็นการบิดขึ้นซะแทนเลย มันก็อาจจะกลับมาอยู่ตำแหน่งเดิมของมันนะครับจะทำให้เครื่อง ไม่สั่นนะครับ โอเคครับก็จะประมาณนี้แล้วเราก็ สวมลงไปเลยครับ ซึ่งวิธีนี้ผมจะสวมจากแข้งด้านฝั่งคลัตช์นะครับแต่ว่าผมเคยเห็นคลิป ของคนอื่นอ่ะเขาจะสวมจาก ด้านของจานไฟนะครับฝั่งจานไฟนะ ซึ่ง ฝั่งจานไฟอ่ะมันจะ มีรู mark อยู่นะครับให้ดูนี่รู mark ตรงนี้ นี่รู mark ตรงนี้แต่ผมประกอบไม่เป็นนะ ผมไม่เคยประกอบรู mark แบบดูรู mark ตรงนี้นะผมทำไม่เป็นเดี๋ยวถ้าทำเป็นก็เดี๋ยวผมค่อยมา บอกวิธีนะครับนี่รู mark ตรงนี้เขาจะสังเกตจากตรงนี้ ซึ่งนั่นแหละผมบอกแล้วว่าผมทำไม่เป็น ผมทำเป็นในแบบนี้นะครับซึ่งมันใช้ได้นะ แล้วเราก็ลองมาหมุนเช็คดูนะครับพอเรามาหมุนเช็คดูเห็นไหม มันหมุนได้นะครับ มันหมุนได้รอบเลยไม่เกิดเสียงไม่เกิดดังไม่เกิดสั่นนะครับ โอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับจบวิธีการหา mark balancer ไว้เพียงเท่านี้นะ โอเคก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือวิธีจะประกอบเครื่องก็ควรจะประกอบ balancer กับข้อเหวี่ยงให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับเพราะว่ามันจะลำบากนะครับถ้าใส่เกียร์อะไรไปแล้วเกียร์นี่หลังสุดเลยแล้วหลังจากนั้นแล้วก็ ทากาวแล้วก็ประกบจบเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมี อาจจะมีคลิปประกอบ ทั้งเครื่องเลยให้ดูนะครับว่าประกอบอะไรยังไงอยู่ตรงไหนนะครับเพราะว่าเครื่องตัวนี้ผมรื้อออกเกือบหมดทุกอย่างเลยนะ ก็ลูกปืนนี่ผมก็รื้อออกหมด แต่นั่นแหละก็คือว่า คือ คือเราก็อาจจะไม่ได้ใส่ลูกปืน <laughs> โชว์นะครับ มันเพราะใครๆก็น่าจะใส่ได้นะโอเค ครับก็วันนี้ก็ จบไปเพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ อ๋อแล้วก็ลืมบอกอีกนิดนึงอีกอย่างนึงครับก็คือ สมมติถ้าเราใส่จากอีกฝั่งนึงอ่ะถ้าเราเอาตัวนี้ไปใส่อีกฝั่งนึงใช่ไหม ไอตัวลูกปืนกับตัวแขนข้างเนี้ยมันค่อนข้างแน่นนะครับซึ่งมันใส่แล้วมันจะถอดยาก ผมก็เลย เขียน mark แล้วก็ ใส่แต่ทางด้านนี้แทนเพื่อที่เราจะได้เห็น mark ที่เราขีดไว้ด้วยนะครับ มันจะได้ง่ายนะว่าเราใส่ลงไปตรงหรือเปล่าเราใส่ลงไปตรงไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็แต่ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับก็ไม่มีอะไรแล้วครับ แล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับเผื่อเพื่อนๆคนไหน อาจจะตำหนิติเตียนผม ว่าตั้งมาแบบนี้ผิด ย้ำว่านี่คือประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ จากการทำงานนะครับ แล้วก็ เป็นอะไรเขาเรียกว่าผมใช้แล้วใช้งานได้จริงนะครับการตั้งแบบนี้เป็นการแบ่งปันความรู้กันนะครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนพาไปใช้ได้นะครับ โอเคครับขอบคุณครับ